สมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดามหามงคล สุขเป็นล้นมงคล108ประการ ดีเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์พิชิตภัยพาน ผงมวลสารมากฤทธิ์ทั่วทิศควานทอง ดอกไม้แห้งจากมาลายเส้นพระเจ้า ของล้นเกล้าของสูงเป็นส่วนพระองค์สีขุดจากผ้าใบผ้าฝีพระหัตถ์ พระองค์คัดชั้นสีขุดจากเรือใบ สมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดา ผงศักดิ์สิทธิ์วัตถุเครื่องผสมนี้ ยอดของดีทุกจังหวัดประเทศไทย น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เคยใช้ ซึ่งเคยใช้ในพระราชพิธี ดินหรือตะไคร่น้ำแห้งจากปูชนียสถานทองคำเปลวที่ปิดพระพุทธรูปผงพุกหน้าที่บูชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วัตถุที่ได้มาจากปูชนียสถานของมงคล จากสถานชมพูทวีปอีกหลายแห่ง พระเครื่องหนึ่งเดียวโลกต้องบันทึกไว้ ครั้งยิ่งใหญ่ฝีพระหัตถ์พระราชา กำลังแผ่นดินรวมชาติศาสนา กำลังแผ่นดินรวมชาติศาสนา หลวงพ่อจิตรลดาผู้คนใฝ่หา ปรารถนาเพื่อจะได้มาครอบครอง องค์พระงามสะสมบูชาไม้ปอง เป็นเจ้าของพระเครื่องวิเศษชั้นสูง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย สมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดา พระเครื่องหนึ่งเดียวโลกต้องบันทึกไว้ ครั้งยิ่งใหญ่ฝีพระหัตถ์พระราชา กำลังแผ่นดินรวมชาติศาสนา กำลังแผ่นดินรวมชาติศาสนา หลวงพ่อจิตรลดาผู้คนใฝ่หา ปรารถนาเพื่อจะได้มาครอบครอง องค์พระงามสะสมบูชาไม้ปอง เป็นเจ้าของพระเครื่องวิเศษชั้นสูง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย